นี่คือ Driving Drift ช่องที่จะพาคุณไปพบกับโลกแห่งยนตรกรรมที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเร้าใจ เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด สุดล้ำสมัยพร้อมรีวิวเจาะลึกในทุกมิติทั้งสมรรถนะดีไซน์เทคโนโลยีและความคุ้มค่า เพื่อให้คุณได้ข้อมูลที่ครบถ้วนก่อนตัดสินใจ วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับรถ SUV ขนาดใหญ่ที่มากับความหรูหราทรงพลัง และตอบโจทย์ทุกการเดินทางนั่นคือ สองพันยี่สิบหก Nissan Armada Sport รถอเนกประสงค์ระดับพรีเมียมที่ถูกออกแบบมาเพื่อครอบครัวและนักเดินทางที่ต้องการทั้งความสบายและสมรรถนะขั้นสูง Nissan Armada Sport รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาให้มีรูปลักษณ์ที่ดุดันและทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิม ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบ V-Motion ขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Nissan ตกแต่งด้วยโครเมียมสีเข้มเพื่อเพิ่มความสปอร์ต ชุดไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Adaptive ที่สามารถปรับตามทิศทางการเลี้ยวช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในทุกสภาพถนน ด้านล่างมีไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่ที่เสริมภาพลักษณ์ความพรีเมียม ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้วลวดลายสปอร์ตพิเศษที่ออกแบบเฉพาะสำหรับรุ่นสปอร์ตเส้นสายตัวถังถูกปรับให้มีความพลิ้วไหวแต่ยังคงความบึกบึน สปอยเลอร์หลังและชุดกันชนดีไซน์สปอร์ตช่วยเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถ ด้านข้างของ Armada Sport โดดเด่นด้วยเส้นคาดตัวถังที่ลากยาวตั้งแต่ด้านหน้าไปถึงไฟท้าย ให้ความรู้สึกต่อเนื่องและแข็งแกร่ง กระจกมองข้างขนาดใหญ่พร้อมระบบ Blind Spot Warning และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในการเปลี่ยนเลนและถอยจอด ด้านหลังติดตั้งไฟท้าย แอล อี ดี Signature Design ใหม่ที่เชื่อมต่อด้วยแถบไฟกลางแบบ Full Width เพิ่มความล้ำสมัยพร้อมท่อไอเสียคู่ที่ให้เสียงกระหึ่มแต่ยังคงความสุภาพ ห้องโดยสารของ Nissan Armada Sport สองพันยี่สิบหก เน้นความกว้างขวางและหรูหราภายในตกแต่งด้วยวัสดุหนังแท้เกรดพรีเมียม พร้อมลายตะเข็บแบบสปอร์ตเบาะนั่งปรับไฟฟ้าทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อน เบาะคนขับมีฟังก์ชัน Memory Seat ที่สามารถบันทึกตำแหน่งได้หลายโปรไฟล์ แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทาง จี พี เอส ความละเอียดสูงระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose Premium Audio พร้อมลำโพงกว่า สิบสี่ ตำแหน่งให้เสียงคมชัดและทรงพลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมระบบปรับอุ่นและปรับไฟฟ้า เบาะแถวที่ สอง และ สาม ถูกออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวก แถวที่ สอง สามารถปรับเอนได้แบบกัปตันซีทพร้อมที่วางแขนและพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี ส่วนเบาะแถวที่ สาม สามารถพับเก็บได้ด้วยระบบไฟฟ้าเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ สี่ โซน เพื่อให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งได้รับความสบายเท่ากัน ใต้ฝากระโปรงของ Armada Sport ซ่อนขุมพลัง วี แปด ขนาด ห้าจุดหก ลิตร ดี โอ เอช ซี สามสิบสอง วาล์วให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะใหม่ล่าสุดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ Intelligent สี่คูณสี่ ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต คอมฟอร์ต ออฟโรด และ Town Mode เพื่อรองรับทุกสถานการณ์การขับขี่ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นด้วยโช้คอัพแบบ Adaptive Damping System ที่ปรับการทำงานตามสภาพถนนและสไตล์การขับ ในด้านความปลอดภัย Armada Sport สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยี Nissan Safety Shield สามร้อยหกสิบ ซึ่งรวมถึงระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Intelligent Cruise Control ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน Lane Departure Prevention ระบบตรวจจับวัตถุด้านหลัง Rear Cross Traffic Alert และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Parking Assist กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาความละเอียดสูงทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อลดความเสี่ยงต่อการชน นอกจากนี้ Armada Sport ยังมีระบบ ProPilot Assist ซึ่งช่วยให้การขับขี่บนทางด่วนและการจราจรติดขัดเป็นเรื่องง่ายขึ้น ระบบนี้สามารถควบคุมพวงมาลัย คันเร่งและเบรกโดยอัตโนมัติเพื่อช่วยลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับ และยังมีระบบตรวจสอบความเหนื่อยล้าของผู้ขับ Driver Attention Alert ที่ช่วยเตือนเมื่อผู้ขับมีอาการง่วงนอน สำหรับการลากจูง Armada Sport สองพันยี่สิบหก มีความสามารถในการลากพ่วงได้มากกว่า สามพันแปดร้อย กิโลกรัม พร้อมระบบ Tow Haul Mode และ Trailer Sway Control ที่ช่วยให้การลากพ่วงมีความมั่นคงแม้ในสภาพถนนที่ไม่ราบเรียบ ระบบเบรกเสริมสำหรับการลากพ่วงช่วยเพิ่มความปลอดภัยเมื่อหยุดรถขณะบรรทุกหนัก ระบบเชื่อมต่อในรถยนต์ยังทันสมัยด้วย Nissan Connect Services ที่สามารถสั่งการบางฟังก์ชันผ่านสมาร์ทโฟน เช่นการสตาร์ทรถการล็อกหรือปลดล็อกรถการตรวจสอบสถานะและระบบติดตามรถเมื่อสูญหายนอกจากนี้ยังมีการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ เพื่อให้มั่นใจว่าระบบทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดเวลา การขับขี่ของ Armada Sport นั้นให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระ พวงมาลัยตอบสนองได้แม่นยำและเบรกมีประสิทธิภาพสูง เสียงเครื่องยนต์ วี แปด ให้ความกระหึ่มที่เร้าใจแต่ยังคงควบคุมได้ในระดับที่ผู้โดยสารรู้สึกสบาย การเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดีเยี่ยม ทำให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องผ่อนคลาย ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองการเดินทางไกลบนทางหลวงหรือการลุยเส้นทางออฟโรด Armada Sport สองพันยี่สิบหก ก็พร้อมตอบโจทย์ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและความแข็งแกร่งแบบ SUV แท้การดีไซน์ที่ผสมผสานความหรูหราและความสปอร์ตทำให้รถคันนี้ไม่เพียงแต่ใช้งานได้หลากหลาย แต่ยังสร้างความโดดเด่นทุกที่ที่ไป หากคุณกำลังมองหา SUV ขนาดใหญ่ที่มีทั้งความหรูความแรงและฟังก์ชันล้ำสมัย สองพันยี่สิบหก Nissan Armada Sport คือคำตอบที่ครบเครื่องที่สุดทั้งในแง่สมรรถนะความสะดวกสบายและความปลอดภัยขั้นสูง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมรถคันนี้ถึงคู่ควรกับผู้ที่ต้องการความสมบูรณ์แบบในทุกการเดินทาง อย่าลืมกดติดตามช่อง Driving Drift เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก เรามีทั้งการทดสอบจริงรีวิวเชิงลึกและเนื้อหาสุดพิเศษสำหรับคนรักรถเช่นคุณ